ลูกสาวลูกสาวติดยาแล้วไม่ไม่รับผิดชอบก็ด่าแม่ไล่ไล่แม่ออกจากบ้านอีกเขาก็คั่งอีกเขากดให้เราเขาก็ปั้มเราลงเราลงแล้วก็ใช้ไม้กวาดบีบ บีบคอลงอย่างเงี้ยใส่โซฟา
แม่กลัวเขา ย้านเขาฆ่าเพราะว่าเขาเฮ็ดอาการสิฆ่าแม่หลายเที่ยแล้ว ตามบีบคอเขาก็สิบีบคอแม่แล้วก็ ห่าลางเที่ยเขาคลั่งมาบ่พอนี่เขาสิตบแม่แม่หาบบ่ไหวมันหนักหนักมันหนักอย่า หนักจนว่าแม่สิทนบ่ไหวอะเป็นหยังก็มาเอายาเป็นใหญ่คือบ่เอาแม่เป็นใหญ่เป็นแม่ดีปานนี้แล้วลูกยังบ่คิดเห็นความดีแม่จักคำเลย อยากถามลูกว่า เป็นหยังคือใจดำกับแม่แท้
อยากจะให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่า เราลำบากยังไงกินยังถ้าติดยาอย่างนี้มันลำบากยังไงแล้วลูกจะกินอะไรอยากให้เขารู้สึกก็บ่นให้เขามั่งบางครั้งก็บ่นอย่างนี้ แต่ละครั้งขายขนมอย่างมากก็สามร้อยกว่าบาทสามร้อย ขายของก็เซ็นเขาไปด้วยนะ ไม่มีทุนไปขายแล้วขายเสร็จแล้วก็มาให้เขา
แม่จะมาหักหลายแต่หักลูก ย้านแต่ลูกบ่ได้กิน ย้านลูกอด ลำบากเจ็บไข้ได้ป่วยบ่ได้ว่าซื้อยาไปกินต่อหน้าปวดหัวแม่ก็ต้องไป เพราะว่าเพราะปากเพราะท้อง ทุกคนต้องคอยเห็นใจแม่แน่อยากให้เพิ่นเห็นใจ
เมื่อปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารและการพัฒนาประเทศ ทั้งในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน รวมถึงด้านสังคม เศรษฐกิจ สาธารณสุข และความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน การติดยาเสพติดยังส่งผลกระทบต่อภาวะสุขภาพ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และอาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อสังคมและประเทศชาติ เพราะมีการคาดการณ์แนวโน้มว่าจำนวนผู้เสพผู้ติดยาเสพติดจะเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เกิดปัญหาอาชญากรรมหลายประเภท เช่นคดีข่มขืน ฆ่า ลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ ทำร้ายร่างกาย เป็นต้น ซึ่งผู้ก่อเหตุในหลายคดีล้วนเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่ว่าจะในฐานะผู้ผลิต ผู้ค้า ผู้เสพ หรือผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
โดยเฉพาะในฐานะที่เป็นนายอำเภอ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการของศูนย์ปฏิบัติการยาเสพติดของอำเภอชนบท ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหา ซึ่งปัจจุบันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติด ได้ลงไปถึงลูกหลานวัยรุ่นทำให้ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดกระทบไปถึงชุมชนหมู่บ้านในระดับอำเภอและประเทศชาติ การแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้นจะต้องมีการบูรณาการกันทุกภาคส่วน โดยเฉพาะหน่วยงานหลักซึ่งมีความสำคัญก็คือฝ่ายปกครอง ฝ่ายตำรวจ แล้วก็ฝ่ายองค์กรปกครองท้องถิ่น โดยเฉพาะท่านนายกองค์กรปกครองท้องถิ่น ซึ่งท่านมีงบประมาณที่จะ มามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการบูรณาการการทำงานร่วมกัน สาม ฝ่าย ก็คือทำให้การแก้ไขปัญหายาเสพติด คาดว่าเมื่อมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันแล้วจะทำให้สถานการณ์ปัญหายาเสพติดนั้นลดน้อยถอยลงลงไป
ที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงระดับประเทศ จึงได้มอบหมายภารกิจสำคัญให้จัดทำโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติขึ้น โดยสถานีตำรวจภูธรชนบทนำโดยพันตำรวจเอกชาญศิลป์นาสูงชน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนบท พร้อมด้วยพันตำรวจโทนพดลเปลี่ยนรูป รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชนบท หัวหน้าชุดชุมชนยั่งยืน พันตำรวจตรียุทธพงศ์คชรัตน์ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรชนบทพร้อมทีมงาน รับมอบโครงการและพร้อมปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมาย คือบ้านโนนพยอมหมู่หก ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น กำหนดระยะเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ มีขั้นตอนดำเนินการ สาม ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ ประชุม วางแผน สืบสภาพชุมชน พบปะแกนนำ แสวงหาความร่วมมือ แต่งตั้งชุดปฏิบัติการ พิธีเปิดโครงการ และการประชาคม จัดให้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ประชาคมบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนปฏิบัติการ เข้าพื้นที่สร้างแนวร่วมการเอ็กซเรย์ในพื้นที่ การกลั่นกรองบุคคลครัวเรือน ผลที่ได้คือสามารถค้นหาผู้เสพจำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย มีความสมัครใจเข้าร่วมโครงการ นำเข้าสู่กระบวนการบำบัดกับฝ่ายสาธารณสุข ในกิจกรรมพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง และจากความร่วมมือบูรณาการทำงานทุกภาคส่วนอย่างเข้มแข็ง มีการจัดประชุม วางแผน มอบหมายหน้าที่ ลงพื้นที่พบปะชุมชน รวมถึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสภาพร่างกายและจิตใจสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการ เช่น กิจกรรมจิตอาสาเพื่อชุมชน โดยการร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดวัด การซ่อมแซมห้องน้ำ กิจกรรมฝึกอบรมวิชาชีพ เช่น อาชีพตัดผม อาชีพด้านการเกษตร มอบเมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูกเพื่อสร้างรายได้ กิจกรรมครอบครัวและชุมชนร่วมกัน เช่น การพูดคุย ดูแลป้องกันกลุ่มเสี่ยง และการร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ผู้นำชุมชนในหมู่บ้าน ทำการฝึกทบทวนชรบประจำหมู่บ้าน เพื่อให้มีความรู้และทักษะในการดูแลพื้นที่หมู่บ้านของตนเอง เช่น การเฝ้าระวัง การระงับเหตุ อีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญคือ กิจกรรมผ้าป่าเบาะแส หรือบาทเบาะแส โดยชุมชนแจ้งข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับนักค้ารายสำคัญ ทำให้ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน สามารถสืบค้นและจับกุมได้ในพื้นที่ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น จำนวน ห้า คดี ซึ่งคดีทั้งหมดนี้ได้รับความร่วมมือจากชุมชนให้ข้อมูลด้วยตัวเอง ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนการประเมินผลและส่งต่อความยั่งยืน การรักษาสภาพหมู่บ้าน การระวังป้องกันรักษาชุมชน และการติดตามประเมินผล
ภาพรวมถือว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็มีการคัดแยกกลุ่มผู้เสพออกมา ซึ่งเบื้องต้นเราก็มีการบำบัดไปส่วนหนึ่ง ก็บางส่วน ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง ลดละการเสพยา ลงมา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจากการที่เข้าพื้นที่เราก็ได้เข้า เข้าไป จัดการกับปัญหาของกลุ่มนักค้าซึ่งอยู่ในพื้นที่ ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัด โดยชุดสืบสวนนะครับ ที่เข้า ทำงานร่วมกันกับกับชุด ชุมชนยั่งยืนนี้ ก็ได้ดำเนินการจับกลุ่มผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เกี่ยวกับเป็นกลุ่มผู้ค้าเนี่ยได้ประมาณสัก สี่ห้ารายแล้วนะครับสำหรับโครงโครงการนี้ครับผมครับ
ทำให้ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติการ โดยเฉพาะการลงพื้นที่อย่างเข้มข้นของชุดชุมชนยั่งยืน ทำงานแบบบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ภายในระยะเวลา สิบ วันแรก สามารถแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ บ้านโนนพยอมหมู่ หก ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ตามขั้นตอนการดำเนินการคือการลงพื้นที่พูดคุยทำความเข้าใจกับชุมชน ด้านการตรวจสอบ คัดกรองกลุ่มเสี่ยง จนสามารถพบผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นำเข้าสู่กระบวนการบำบัด ฟื้นฟู และส่งต่อการติดตามอย่างยั่งยืน ขณะที่ประชาชนยังสามารถแจ้งเบาะแสของผู้ติดยาเสพติด ผู้ค้า และผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ทำให้ชุดชุมชนยั่งยืนสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่ได้คือสามารถจับกุมผู้เสพผู้ค้ารายสำคัญ พร้อมของกลางอย่างต่อเนื่อง นายสมพรกองกมุต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพยอม ได้มองเห็นโอกาสในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เข้าใจ และรับรู้พิษภัยจากยาเสพติด และเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด ได้เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา ให้มีภูมิคุ้มกัน ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ จึงได้มอบงบประมาณสนับสนุนให้กับโครงการดังกล่าวจำนวน หกหมื่น บาท เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดอีกสองพื้นที่ คือหมู่ที่แปด และหมู่ที่สิบ ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น นอกจากนี้ยังได้เตรียมสนับสนุนงบประมาณ เพื่อส่งต่อความยั่งยืนของโครงการเป็นระยะเวลา ห้า ปีต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกด้วย
ทางเจ้าที่ตำรวจได้เข้ามานะครับทำเฉพาะหมู่หกนะครับหมู่เดียวเกินคาดเลยครับ ชาวบ้านในความร่วมมือดีนะครับเด็กนักเรียนครูโรงเรียนและแม้กระทั่งเจ้าที่อบตเนี่ยให้ไปร่วมให้ไปมองเห็นความสำคัญของยาเสพติดว่าถ้ามันระบาดมาในพื้นที่ของเราแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไง แม้แต่ลูกยัง จะฆ่าพ่อแม่ได้ จุดไฟเผาบ้านได้อย่างเงี้ยที่ผมไปเห็นจากเจ้าที่ ที่เข้าไปตรวจค้นนะครับมีจริงๆแล้วก็ได้ผลจริงๆชาวบ้านเขาร่วมมือครับ ซึ่งผมมองแล้วว่าหมู่หก กับหมู่แปดหมู่สิบอ่ะมันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับผมอยากให้ทำร่วมกันเลยทั้งหมู่หกหลังจากหมู่หกแล้วหมู่แปดหมู่สิบแต่ในขณะเดียวกันเนี้ยอาจจะเป็นด้วยห่วงเวลา อาจจะกระชั้นชิดช่วงเวลาสามเดือนทีนี้ ก็มองแล้วว่างบประมาณอาจจะ ไม่เพียงพอทีนี้ผมก็เลยมามองดูว่าแผนพัฒนาตำบลของเราเนี่ยเราได้จัดเป็นข้อบัญญัติไว้ไหมมีแผนในการที่จะ บริหารจัดการเกี่ยวกับยาเสพติดนี่ไหม พอดูเรื่องแผนเสร็จปุ๊บก็เลย เพิ่มเติมไปในแผนเข้าไปเป็นการอุดหนุนนะครับในการบริหารจัดการเกี่ยวกับยาเสพติด ของตำบลโนนพยอมของเรานะครับก็ได้ตั้งงบเพิ่มไปอีกหกหมื่นบาทเพื่อจะได้อุดหนุนทางโครงการชุมชนยั่งยืนเนี่ยนะครับให้ ยาเสพติดหายออกจากตำบลโนนพยอมไปเลยครับ ในส่วนของงบประมาณนี้คืองบประมาณที่จะสนับสนุนทางโรงพักเนี่ย ยินดีทำได้ครับแล้วก็พร้อมที่จะทำถ้าทางเจ้าที่ตำรวจในโครงการนี้มุฟออกไปหลังจากสามเดือนเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บก็ส่งต่อโครงการมาปุ๊บเนี่ยทางอบตเนี่ยก็คงจะตั้งงบประมาณ ไว้เพื่ออุดหนุนทางอของตำรวจที่จะทำในปีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ต่อไปอีกเพื่อเป็นการ เป็นการประเมินประเมินโครงการที่ผ่านมาแล้วมันมันไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ครับ แล้วมันหมดหรือยังถ้าไม่หมดก็ยินดีทำต่อไป นะครับให้ให้ให้มันสิ้นซากไปยาเสพติดนะครับ
รู้สึกดีใจเพื่อเพิ่นทำตามหน้าที่ดีใจว่าทั้งพ่อผู้ใหญ่ทั้งตำรวจ ไทบ้านก็ให้ความร่วมมือดีก็ดูเบิ่งก็เบิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่เพิ่นมาทำจังซี่ก็ดีใจนำ ที่เพิ่นมาเฮ็ดแบบเฮากันเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นอันไปนะ ก็เห็นดีนำอีหลี ก็อยากให้เพิ่นมาเฮ็ดจังซี่เรื่อยๆนะเยาวชนเฮามันก็สิบ่ได้ติดยา ก็อยากให้เพิ่นเอาเยาวชนเฮาเข้าวัดเข้าวานำเพราะว่าเฮามาฟังธรรมนำ เข้ามาเข้ามาดีก็พอผู้ใหญ่เพิ่นร่วมมือนำก็ทางวัดก็เห็นดีนำ
ก็โครงการนี้นะครับทางสภชนบทนะครับมาให้ความสำคัญของหมู่ที่หกก่อนนะครับเป็นการที่ดีครับเพราะว่าเด็ก เยาวชนนะครับแล้วก็ มีผู้สูงอายุด้วยที่เสพนะครับแล้วก็เป็นการที่ดีนะครับที่ว่าทางท่านรองมาช่วยนี่ครับและพวกท่านผู้กำกับด้วยและท่านนายอำเภอด้วยนะครับมาดูแล บ้านนนพยอม หมู่ที่หกนะครับ ขอขอบพระคุณครับขอขอขอบพระคุณสภชนบทนะครับ
ครับก็ก็ดีนะครับสำหรับโครงการที่ต่อต่อยอดสำหรับหมู่แปดของเรานะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณท่านนายก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพยอมนะครับ ที่มีงบประมาณต่อยอดให้หมู่แปดและก็หมู่สิบ ส่วนส่วนเรื่องนี้ก็สำคัญมากครับ เรื่องกับยาเสพติด อันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับเยาวชนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่ ที่มีกิจกรรมดีๆเข้ามาก็ขอบคุณท่านรองผู้กำกับนะครับ
ก็ผู้ใหญ่บ้านครับผมพูดให้ฟัง แล้วก็เออคิดว่ามันจะเป็น ผลดีสำหรับเราครับเลยเข้ามาครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเสพติดไหมถ้ามันก็ไม่มันก็มีมีส่วนนะครับครับผม ก็ผมคิดว่าผมจะเลิกได้ได้ครับ ครับผมได้เข้าโครงการนี้มาเลยมาตรวจเยี่ยวแล้วก็มาเจอก็ปุ๊บก็มาทำงานเลยครับ
ด้วยความเต็มใจ
ครับผม แต่ก่อนผมคิดว่าจะไม่ไม่มาตรวจเยี่ยวนะจะหนีนะครับ ผมคิดว่าผมกลัว <laughs> กลัวโดนจับแล้วก็ไปไปบำบัดนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ไม่มีการจับอะไรแค่มาตรวจปุ๊บถ้าเจอก็มาทำงานช่วยวัดนะครับ ครับ ผมไม่คิดเรื่องแล้วเลิกแล้วคิดจะแบบไม่ยุ่งแล้วครับ มั่นใจครับยืนยันเลยครับถ้าไม่ยืนยันก็ไม่กล้ามาตรวจเยี่ยวแล้วครับ
ก็คิดว่ามันจะดีจะดีเพราะว่าเห็นตำรวจก็บอกว่าบำบัดแล้วบางทีเขาให้หมอมาให้ยากินบางทีอาจจะจะกินดีขึ้นอย่างนี้ ก็คิดอยากจะให้มันดีอย่างนั้นแหละแต่มันจะดีนะมันต้องดีนะถ้ามียากินนะนะ พวกพวกพวกติดยาติดอะไรบางคนเขาก็หายนะ
เห็นเพิ่นว่าเพิ่นมีโครงการ ปราบยาเสพติด โอ้ย แม่ก็เลยว่าสิตัดสินใจไปไปเพิงเพิ่นกันนะไปอาศัยเพิ่นพอดีกับเพิ่นมา บุญค้ำบุญชูเพิ่นมาอีหลีมาแม่ก็เข้าหาเพิ่นดูเพิ่นก็เฝ้าต้อนรับ จะแม่นบุญหลายโอ้หลายแม่ ให้เพิ่นได้ดีซุคน ค่ะนี่ล่ะความหวัง ดีใจค่ะ นี่ล่ะแม่ได้สดชื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ต่อชีวิตขึ้นมาหน่อยหนึ่งอยู่ก็ขอบคุณหลายๆกับผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่นแนะนำ ค่ะแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน เพิ่นดีอีหลีค่ะเพิ่นดีค่ะ เหมือนเปรียบแล้วแม่ว่าเปรียบเทียบเพิ่นแล้วเนาะเป็นเป็นพ่อพาซะ ผู้มาโปรดชีวิตแม่คืนอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาระดับตรหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่จัดสรรงบประมาณดีๆโครงการดีๆก็คือโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเป็นโครงการที่ใช้ชุมชนบำบัดก็คือการที่เจ้าที่ตำรวจได้ลงมาปฏิบัติงานในชุมชนที่มีพื้นที่แพร่ระบาดของยาเสพติดจำนวนมากนั่นก็คือเป็นบ้านนนพยอมก็คือได้รับการเลือกเป็นหมู่หก ก็ได้รับงบประมาณมาจำนวนหนึ่งนะครับก็ ปฏิบัติงานได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วตอนนี้ก็เห็นผลว่าจะมีคัดกรองผู้ที่ติดยาเสพติดได้ประมาณสามสิบกว่าคน ซึ่งทางท่านนายอำเภอและท่านนายกอบตนนพยอมได้ให้ความสำคัญเล็งเห็นว่าถ้าทำต่อยอดไปอีกสองหมู่ก็จะได้ผลครอบคลุมทั้งบ้านนนพยอม จึงได้จัดสรรงบประมาณมาให้อีก หกหมื่น บาทรวมทั้งสิ้นก็เป็นจำนวนเงินประมาณแสนกว่าบาทซึ่งได้ลงปฏิบัติงานในพื้นที่ประมาณ สามเดือนนี้จะได้ประมาณสามหมู่ประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับก็จะต้องทำพื้นที่บ้านนนพยอมทั้งบ้านให้เป็นพื้นที่สีขาวปราศจากยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหลังจากที่เราเอ็กซเรย์แล้วก็จะมีโครงการต่างๆดีๆเข้ามาผมเชื่อมั่นว่า ระยะเวลาที่เหลืออยู่จะทำให้ผู้ที่ติดสารเสพติดกลับมาเป็นพลเมืองที่ดี และก็เป็นคนดีของครอบครัวเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของประเทศชาติต่อไปกลับมามีอาชีพที่ดีประกอบอาชีพสุจริตผมเชื่อมั่นอย่างนั้นและก็เชื่อมั่นว่า ท่านนายกอบตนะครับก็ท่านได้รับปากผมแล้วว่าจะสานต่อโครงการยั่งยืนออกไปอีกห้าปีเพื่อเป็นการส่งมอบความยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับก็กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอท่านนายกอบตและท่านผู้กำกับการสภ.ชนบทที่ให้ความสำคัญในโครงการนี้และพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
สำหรับโครงการดำเนินงานชุมชนที่ยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติได้รับการสนับสนุนการจัดทำโครงการและงบประมาณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญรองจเรตำรวจแห่งชาติช่วยเหลืองานปปรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการจัดการทำโครงการโดยมีเป้าหมายของการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังทุกมิติ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างจริงใจ ทำให้โครงการดังกล่าวสามารถขับเคลื่อนได้อย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่องในทุกๆด้าน ความสำเร็จไม่ใช่แค่การกำจัดระบบยาเสพติดให้หมดไป แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน มีการทำงานร่วมกันด้วยความร่วมแรงร่วมใจ จนเกิดกระบวนการสร้างชุมชนยั่งยืนที่มีความเข้มแข็งอย่างแท้จริง